ธรรมะสวัสดี เรามาน้อมรำลึกธรรมะสั้นๆ ในหัวข้อของ เพ่งพิจารณา ด้วยความปล่อยวาง จากหลวงปู่ติชนัทฮันห์ ด้วยลมหายใจแห่งสติ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะ เรามารับฟังกันเลยครับ เพ่งพิจารณาด้วยความปล่อยวางนี้ เราจะเริ่มจาก การเพ่งพิจารณา เรื่องความปล่อยวาง หรือความไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่งขัดสมาธิเพชรหรือดอกบัว ตามลมหายใจช้าๆ ลมหายใจเบาๆ และสม่ำเสมอ ให้รำลึกถึงความสำเร็จที่สำคัญสำคัญ ในชีวิตของเธอ และตรวจสอบทีละอย่าง ตรวจสอบตั้งแต่ความสามารถของเธอ ความยอดเยี่ยมของเธอ ความเก่งกาจของเธอ และเงื่อนไขต่างๆ ที่เป็นปัจจัยให้เกิดความสำเร็จนั้นๆ รวมทั้งตรวจสอบความพึงพอใจและความหยิ่ง ความภูมิใจ ที่เกิดจากความรู้สึกว่า ตัวเราเป็นเหตุสำคัญ ที่ทำให้ สิ่งนั้นๆสำเร็จได้ ฉายแสงแห่งความเป็นเหตุเป็นปัจจัย ไปยังเหตุการณ์ทั้งหมด เพื่อเธอจะได้เห็นว่า ความสำเร็จนั้น มิได้เป็นของเธอจริงๆหรอก หากแต่เป็นการประจวบเหมาะ ของเหตุปัจจัยมากมาย เกินกว่าเธอที่จะยังรู้ได้ มองเพื่อเธอ จะไม่หลงติดยึดความสำเร็จนั้นๆ เมื่อเธอ ปล่อยวางมันเสียได้นั่นแหละ เธอจึงจะพบอิสระ ที่แท้จริง และไม่ต้องถูกความสำเร็จนั้น ครอบงำรุกรานอีกต่อไป จากนั้น รำลึกถึงความล้มเหลวต่างๆ ที่ขมขื่นที่สุด ในชีวิตของเธอ และ ตรวจสอบทีละกรณี พิจารณาตั้งแต่ความสามารถของเธอ ความยอดเยี่ยมของเธอ ความเก่งกาจของเธอ และ การที่ไม่มีเงื่อนไขพอที่จะอำนวยให้สิ่งนั้นๆสำเร็จ จึงนำมาซึ่งความล้มเหลว ตรวจสอบถึงความผิดหวัง น้อยใจ เสียใจต่างๆ ที่เกิดจากความรู้สึกว่า ตัวเธอไม่สามารถเข้าถึงความสำเร็จนั้นๆ จากนั้นก็ฉายแสงแห่งความเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันของสรรพสิ่งไปยังเรื่องราวทั้งหมด เพื่อมองให้เห็นว่าความล้มเหลวนั้น ไม่อาจจะโทษความไร้สมรรถภาพของเธอได้ หากแต่เกิดจากการขาดเงื่อนไขที่จะเอื้ออำนวย เพ่งพิจารณาให้เห็นว่าตัวเธอนั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะแบกความล้มเหลวเหล่านี้เอาไว้ ความล้มเหลวนั้นๆไม่ใช่ของเธอ มองให้เห็นเพื่อเธอจะได้เป็นอิสระจากความผิดหวังทั้งหลาย เมื่อเธอสามารถปล่อยวางเสียได้นั่นแหละ แล้วเธอจึงจะพบกับอิสรภาพที่แท้จริง และไม่ต้องถูกความล้มเหลวนั้นครอบงำรุกรานอีกต่อไปต่อไปเป็นการเพ่งพิจารณาการทำงานด้วยความปล่อยวาง หรือการเพ่งพิจารณาการทำงานด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้นั่งขัดสมาธิเพชรหรือดอกบัว ตามลมหายใจเข้าและออกช้าๆ เบาๆ และสม่ำเสมอ ให้เธอนึกถึงโครงงานใดโครงงานหนึ่งที่เธอเห็นว่าสำคัญ เพื่อใช้เป็นวัตถุสำหรับการเพ่งพิจารณาหรือการภาวนา ให้เธอตรวจสอบถึงจุดประสงค์ของงาน วิธีการทำงาน และคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในงานนั้น พิจารณาเป้าหมายของโครงงานเป็นสิ่งแรก ให้เธอมองให้เห็นว่า งานที่ทำนั้นเป็นไปเพื่อการรับใช้ผู้อื่น เพื่อแบ่งเบาความทุกข์ เป็นการตอบสนองต่อความรักที่มีต่อมนุษยชาติ มิใช่เป็นการตอบสนองต่อความอยากได้รับการยกย่อง หรือมีชื่อเสียง มองให้เห็นว่าวิธีที่ใช้ในการทำงานนั้น เป็นการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างมนุษย์ อย่าคิดว่าโครงงานนั้น เป็นการให้ทานหรือทำด้วยความสงสาร จากนั้น พิจารณา ถึงบุคคลต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในโครงงานนั้น เธอ ยังมองเห็นงานในรูป ของการให้ความช่วยเหลือ และ การรับความช่วยเหลืออื่น อีกหรือไม่ ถ้าเธอ ยังคงเห็นผู้ให้ และผู้รับ แสดงว่างานของเธอเป็นไปเพื่อตัวเธอเอง และ พวกผู้ปฏิบัติงาน มิใช่เป็นการรับใช้ที่แท้จริง ปรัชญาปรมิตาสูตร ได้กล่าวไว้ว่า พระโพธิสัตว์ แจวเรือนำสรรพสัตว์ ข้ามไปยังฝั่งโน้น แต่ในความเป็นจริง ไม่มีสรรพสัตว์ ได้รับความช่วยเหลือ ไปยังฝั่งโน้น จงตั้งปณิธาน ที่จะทำงาน ด้วยน้ำใจของพระโพธิสัตว์ น้ำใจแห่งการทำงาน ด้วยความ ไม่ยึดมั่นถือมั่น และสุดท้าย เพ่งพิจารณา ความไม่ปล่อยปละละเลย ให้เริ่มด้วย นั่งขัดสมาธิเพชรหรือดอกบัว ตามลมหายใจช้าๆเบาๆ และสม่ำเสมอ จากนั้น ให้ปรับ การเพ่งพิจารณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพ่งพิจารณาขันธ์ห้า การเพ่งพิจารณาตนเอง การเพ่งพิจารณาโครงกระดูกของตนเอง การเพ่งพิจารณา ในหน้าที่ที่แท้จริงของเธอ ก่อนที่เธอจะเกิด การเพ่งพิจารณา คนที่เธอรัก ที่ตายจากไป และ การเพ่งพิจารณา ความว่าง แล้วมาเพ่งพิจารณา ความไม่ปล่อยปละละเลยดังนี้ โดยเธอ มองให้เห็นถึง ความไม่เที่ยง อนิจจัง และ ไม่มีเอกลักษณ์ ที่ดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ในสิ่งต่างๆทุกๆสิ่ง เธอมองให้เห็นแม้ว่า สิ่งต่างๆ จะมี อนิจจลักษณะ และไม่มีเอกลักษณ์ที่คงอยู่ได้ แต่สรรพสิ่ง ก็มีความอัศจรรย์ เมื่อเธอไม่ติดยึดในสิ่งที่เป็นเงื่อนไขทั้งหลาย เธอจะต้องไม่ติดยึดในสิ่งที่ไม่เป็นเงื่อนไขด้วย พิจารณาดูพระโพธิสัตว์ แม้ท่านจะไม่ได้ติดอยู่ในกรงขังของขันธ์ห้า และโลกียธรรมแล้ว แต่ท่านก็มิได้หนีออกจากขันธ์ห้าและโลกียธรรม แม้ท่านจะสามารถละทิ้งขันธ์ห้า และโลกียธรรม ดัง ทิ้งกองขี้เถ้าเย็นชืด ท่านก็ยังสามารถเวียนวนอยู่กับขันธ์ห้าและโลกียธรรมได้ โดยไม่ต้องจมลงตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ ท่านโพธิสัตว์เหมือนเรือที่ลอยอยู่เหนือน้ำ เธอ เพ่งพิจารณาเห็นว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รับใช้เพื่อนมนุษย์ โดยที่มิได้เป็นทาสของงาน แต่ ก็มิเคยละเลยงาน รับใช้มนุษยชาติเลย และสุดท้าย จากปรัชญาปรมามิตาสูตร ได้กล่าวไว้ว่า พระโพธิสัตว์ แจวเรือนำสรรพสัตว์ข้ามไปยังฝั่งโน้น แต่ในความเป็นจริง ไม่มีสรรพสัตว์ได้รับความช่วยเหลือไปยังฝั่งโน้น จงตั้งปณิธานที่จะทำงาน ด้วยน้ำใจของพระโพธิสัตว์ น้ำใจ แห่งการทำงาน ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือด้วยการปล่อยวางนั่นเอง เพ่งพิจารณาด้วยความปล่อยวางจากหนังสือ ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ โดยท่านหลวงปู่ติชนัทฮันเขียน พระประชาปสันนธรรมโมแปล ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่งต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงครับ และขอให้ผู้ฟังทุกท่านสามารถเลือกนำไปปรับในชีวิตปัจจุบันขณะ เพื่อให้เกิดความสุขใจ สงบใจและเบิกบานใจ ด้วยลมหายใจแห่งสติ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ